ทะเลหมอกฝั่งประเทศพม่า มาตั้ง 5-6 วันเพิ่งจะเจอทะเลหมอกวันนี้นะพี่นะ
ครับ
โอ้ยทะเลหมอกเพิ่งจะมาวันนี้ สวยไหม
สวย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 
โอ้มันเป็นค่ำคืนสุดท้ายเนี่ย ค่ำคืนสุดท้ายของเราอ่ะ พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้วครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำณศูนย์ อันนั้นนะ ฐานปฏิบัติการ ดอยช้างมูบ ที่เรามากางเต็นท์กันนอน ก็มีพี่ชาตรี เพื่อนของพี่เบิ้ม มาเจอเราเมื่อวานตอนเย็นที่กำลังหมดสภาพกันอยู่ข้างล่าง ก็เลยไปลงไปหารถชาวบ้าน ทะเลหมอกครับแค่เปิดเต็นท์มาก็จะได้เห็นทะเลหมอก ที่ลอยอยู่ด้านหน้าเลย สวยงาม ผมก็จับจองอยู่ที่หน้ารถ GMC เลยเพื่อความปลอดภัย นอนมันตรงนี้ วันนี้นะวันสุดท้ายของการเดินทางนะพี่
ไม่ของพี่ต้องนอนเชียงรายอีกคืนนึง
แต่ผมต้องขึ้นรถทัวร์กลับค่ำนี้แล้ว
นอนเอ้ยนอนห้องราตรีก็สักคืน
เออ
โอ้โหเดี๋ยวก็ใจเย็นอีก
<laughs>
อันนี้เดี๋ยวเราจะลงไปที่แม่สาย
ไอ้สาย
แล้วก็เดี๋ยวจะ
ไปเช็คอิน
แล้วก็จะเข้าไปที่เชียงราย
ตัวเมืองเชียงรายเลย
ให้มันถึงเย็นๆนี้เนี่ย
ได้
อันนี้เราก็จะลาจากฐานปฏิบัติการ
ไอ้
ช้างมูบ
ดอยช้างมูบ
อืม
อันนี้ก็เดี๋ยวแยกกับพี่ชาตรีนะพี่ชาตรีเขาก็รถบ้านรถเที่ยวนะเดี๋ยวเขาก็จะเดินทางต่อแล้วเราก็
ครับ
ว่ากันหน้างานทีว่าเราไหลไปผาฮี
ครับผม
อ่า
แล้วจะเป็นยังไงเมื่อคืนใช้ได้ไหม
โอ้อากาศเย็นสบาย
เช้าก็ทะเลหมอกนะ
ลมลมลม
แนะนำเนาะถ้าปั่นถึงที่นี่ได้ก็มานอนที่นี่นะ
ลม ครับครับ ครับผมโอเค
ปั่นไม่ได้ก็รถมาแล้วกัน
เดี๋ยวเราไปต่อครับไปต่อ
เหมือนผมเนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวสักวันต้องสะสมประสบการณ์เดี๋ยวมันมาเอง
เออโอเค
โอเคครับโอเค
โอเคโชคดีโชคดี
ครับ
ครับ
บาย
ไปแล้วเด้อ
ครับ โอเคพี่ใช้ได้เลย มาแล้วครับไหลลง โอ้โหพี่ไปหาที่ที่มันสวยมันต้องมี
ตีฟังให้งามบอกเฮ้ย
ตรงนี้มุมไม่ได้ โอ้ทะเลหมอกมันมีสองด้านเลยนะพี่น้อง พี่ ไปเรื่อยไปเรื่อย ทางอาจจะ กุกกากุกกากุกกาหน่อยเราไปเรื่อยๆช้าช้าผมถ่ายคลิป โอ้สวยอะพี่ สวยจริงสวยจริงครับสวยจริง ฝั่งพม่านะ กาแฟผาฮี โอ้โหลงตรงนี้ลงชันนะครับ โอ้โหฟุ้งเลยหมอก จอดเลยป้าย จอดป้ายเลย พี่ปุ้ยบอกมันสุดยอดมากมันสุดยอดมาก โอ้โหบ้านไผ่ ถ่ายป้ายเลยพี่
มันแบบ
ชม
มันย้อนแสง ก็ได้อยู่มั้งคะ
ได้ไหม
ได้
ขอบคุณมากขอบคุณมากนี่เขาเรียกว่าบ้านผาฮีใช่ไหม
ไม่ ทำไมตกขอบ
เรามาจากไหน
ไหนคะ
เชียงรายครับ
เรามาจากเชียงรายอันนี้แนะนำสถานที่ที่คนที่นี่ป่ะ
ไม่ใช่ครับผมเดี๋ยว
ไม่ใช่เหรอโอ้โห
คุณเอ
นี่คนนี้เลยคนนี้เลยครับ
เดี๋ยวไม่เป็นไร
เราคนที่นี่แนะนำหน่อยน้องสถานที่ที่เรียกว่าบ้านผาฮีใช่ไหม
เอาหนูเป็นคนที่นี่แต่ไม่ได้อยู่เนี่ยค่ะ <laughs> นานๆทีกลับมา
แล้วนี่มันคนพื้นเมืองชาวเขาเผ่าอะไรอ่ะ
เขาอาคาค่ะ
เผ่าอาคา และทั้งล่างนี่คือประเทศไทยหรือเปล่า
อืม ส่วนหนึ่งเป็นพม่าแล้วก็เป็นไทยด้วยค่ะ
แล้วทั้งแม่สายอยู่ไหนอ่ะ
ก็ตรงลงไปเลยค่ะ
ไม่เห็นเหรอ
แนะนำสวนคุณปู่นะคะ ดี
คืออะไรนะ
สวยมากค่ะ ร้านคาเฟ่สวนคุณปู่ค่ะ อยู่ข้างทาง
สวนคุณปู่ไกลไหม
ก็ลงไปอีกสักประมาณ
มีข้าวไหม
มีค่ะ มีอาหาร มีเครื่องดื่ม มีเค้กค่ะ
สวนคุณปู่
เฮ้ยน้องมาถ่ายตรงนี้ให้ไอ้ถือโทรศัพท์เดี๋ยวได้
มีตากล้องนะครับเป็นเจ้าถิ่นมาถ่ายให้ ผาฮีนู่นประเทศไหนก็ไม่รู้
เอ๊ะ จะหนีแบบ
ดูทางที่ลงนะ
เห็นจักรยานที่ไหน
โอ้โหทางที่ลง ลงทางก็ค่อนข้างจะชันพอสมควรและชันมากอ่ะ เดี๋ยวผมจอดตรงนี้ก่อนเลยว่าถ่ายรูป โคตรสุดยอดเลยอ่ะ มันใช่เลยอ่ะ สุดยอดเลย มันสุดยอดมากเลยวันสุดท้ายของการเดินทางของผมเนี่ย ต่อไปขึ้นเขาแล้วเขาแล้ว รู้สึกว่า เบรกเอาไม่อยู่แล้วร้อนจัด มันเหม็นไหม้เลยแล้วร้อนแล้วลงมาตลอดเลย พาสายหมอกลงมาเนี่ยหมอกคุมตลอดเลยข้างล่างเนี่ยผมดูแล้ว ที่ตัวอำเภอแม่สายน่าจะมีหมอกคุมตลอดเลยน่าจะมีกลิ่นอายของ ความหนาวลมหนาวมาจากเมืองจีนแล้ว ตอนนี้ก็ขอพักเบรกก่อน มาเดี๋ยวจอดก่อน มาอะไรพี่นั่งกาแฟนั่งข้างบนเลย หาข้าวมีข้าวป่ะ
มีกัน มีข้าวกินเนาะ
เบียร์เฮาส์คาเฟ่ใช่ป่ะ
เบียร์คาเฟ่
โอ้โห เห็นผาเขาเรียกผาเฮียอย่างเงี้ย
ผาหมี
ผาหมีอ่ะ
ร้อยผาหมี
โหสวยจริง ภายในร้าน เป็นไงโอ้โห
What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Maybe the birds will sing about your heart.
เล่นข้าวเช้ากันก่อนนะตรงนี้
Maybe the trees will whisper the word.
พักเบรกด้วยเบรกร้อน แล้ว ก็
Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope.
ชมวิวไปในตัว ลงอีกเยอะเลย กว่าจะถึงแม่สาย นี่เรนูมาแล้วครับ โอ้โหดูนี่นี่นี่มีกาแฟคอกาแฟมันต้องกินกาแฟแล้วชิลมากเลยเดี๋ยวดูบรรยากาศโอ้โห เมื่อกี้แดดส่องเรานั่งอยู่ตรงระเบียงงั้นแดดส่องเราก็เลยขยับเข้ามาในชายคา ผ่านมาแล้วครับแล้วก็จะลงเชียงอะไรนะแม่สาย ข้างหน้าแล้ว จากนี้ไปก็จะหมดทางที่เป็นขุนเขา และภูผา จะไม่มีลำธารและสายน้ำให้นอนเล่น จะไปปิดทริปกันที่ป้ายเหนือสุด ในสยาม ตรงพรมแดนไทยพม่า ท่าขี้เหล็ก ก็ดูจะวุ่นวายนิดหน่อย คึกคักคึกคัก ไทยใหญ่ พระไทยใหญ่ ด่านพรมแดน ไทยเมียนมา แม่สาย0เบตง2058กม.และแล้วเราก็มาถึงเหนือสุด ยอดแดนสยามที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ฝั่งนู้นก็เกาหลีเหนือนะครับ มาถึงที่แม่สายนะ
ครับผม
ถึงชายแดนแล้วข้างหลังนี่ก็คือเกาหลีเหนือนะ แล้ว ที่ผ่านมาเป็นไงเราไปกันมาเนี่ย7 วัน 6 คืน
สนุกมากครับสนุกมากได้เสือเอดูแลตลอดทริปครับผม ส่วนใครที่จะมานะครับ เตรียมความพร้อมให้ดีนะทั้งจักรยานแล้วก็ด้านสุขภาพร่างกายนะครับต้องแข็งแรงพอสมควรครับสำหรับเส้นทางที่มาครั้งนี้นะทริปนี้นะครับ
ถ้าอยากจะมาปั่นกับผมก็ทักทายกันมาได้ผมมีทริปก็จะโยนไปให้ดูว่าถ้า มาได้มีใจรถจักรยานพร้อมร่างกายพร้อมก็เชิญนะฮะมาร่วมสนุกกันแล้วสนุกจริงๆไหมพี่
ครับ สนุกจริงๆครับสนุกจริงๆแต่ต้อง ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพวกยางในอะไรต่างๆก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะครับซ่อม service เบื้องต้นต้องเป็นด้วยนะครับถ้าจะมาเนี่ย ครับผม
โอเคแล้วเจอทริปต่อไปนะ
ครับผมเจอทริปต่อไปครับ
ทริปนี้ก็ผมขอปิดทริปตรงนี้เลยเดี๋ยวจะปั่นเข้า
เดี๋ยว เชียงรายครับอีก 60 โลไม่มีอะไรแล้วครับ
ไม่มีอะไรแล้วมันก็จะเป็นทางราบๆเรียบๆผ่านเมืองไปไม่มีอะไรเดี๋ยวปิดทริปตรงนี้เลยแล้วก็
ครับผมไว้โอกาสหน้าเจอทริปใหม่ครับครับผมรักครับจุ๊บๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันโอ เคสวัสดีครับ